ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ รัตนวรรค สิกขาบทที่ 7ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ บัญญัติเอา ไว้ว่า ห้ามภิกษุทำผ้าปูนั่ง ใหญ่เกินกว่า กำหนด ตามที่ได้ กำหนดเอาไว้ โดย จุดประสงค์ของพระพุทธเจ้าที่บัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะ กำหนดขนาด ผ้าปูนั่งของพระภิกษุ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป ให้ดูพอประมาณ ใหญ่เกินไปก็ เป็นที่ลุ่มล่ามแล้วก็ไปรบกวน ภิกษุรูปอื่นๆเล็กเกินไปก็ไม่พอที่จะนั่ง ตอนบัญญัติก็มีว่าในขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เชตวันเมืองสาวัตถี ก็พระองค์ก็ทรงเห็นว่าผ้าปูนั่งเนี่ยเป็นบริขารที่ จำเป็นต่อพระภิกษุ พระองค์จึงทรงอนุญาตให้ พระภิกษุ มีผ้าปูนั่งได้ ภิกษุฉัพพัคคีพอรู้ว่าพระพุทธเจ้าได้อนุญาตให้ มีผ้าปูนั่งได้ ก็พากันทำผ้าปูนั่ง มีขนาดใหญ่ เกินควรไป เมื่อนำไปปูแล้วเนี่ย ก็ห้อยย้อยไปรบกวนภิกษุรูปอื่นๆแลดูว่าลุ่มล่ามพลุงพลัง พระพุทธเจ้า เมื่อทรงทราบ พระองค์ก็ทรงประชุมสงฆ์แล้วก็บัญญัติสิกขาบท กำหนด ผ้าปูนั่ง ขึ้นว่า ภิกษุทำผ้าปูนั่ง พึงทำให้ได้ประมาณ ยาว2 คืบพระสุคต กว้าง คืบครึ่ง ชายคืบหนึ่ง ถ้าทำเกินให้กำหนดนี้ ต้องอาบัติปาจิตตี นั่นก็หมายถึงว่า ยาว2 คืบพระสุคตกว้างคืบครึ่งพระสุคต ชายก็ คืบพระสุคต ถ้าทำเกินไปกว่านี้ก็ต้องอาบัติปาจิตตีและญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ต้องเข้าใจว่า พระภิกษุนั้นจะต้องมีผ้าปูนั่ง ผ้าปูนั่งนี่ก็เป็น เพื่อที่จะ สะดวกในธรรมในการทำกิจวัตรประจำวัน ไม่ว่าจะประพฤติปฏิบัติธรรมหรือว่า กิจวัตรก็คือสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นทำวัดสวดมนต์ อย่างนั้นเป็นต้น ที่เราจะเห็นว่า อาสนะนี่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพระภิกษุ ถ้าญาติโยมไปประเทศพม่าเนี่ย พระพม่าเขาจะมีอาสนะนี่ จะเดินไปไหนมาไหนต้องมีอาสนะพาดบ่าอยู่เสมอ พอไปนั่งก็ เอาผ้าอาสนะที่พาดบ่าเนี่ยปูนั่ง แต่ของไทยไม่ค่อยจะเห็น เพราะว่า เราก็ เมื่อรู้ สิกขาบทแล้วรู้วินัยแล้ว ญาติโยมก็ ต้องรู้ว่า ต้องมีอาสนะถวายพระภิกษุอาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังว่า อาสนะถ้า ใหญ่เกินไปวิจิตรพิสดารเกินไป มันก็เป็นเรื่องของสะสมกิเลส ไม่ใช่ละกิเลสดังนั้นญาติโยมซื้อไปถวายก็ ต้องพินิจพิจารณาว่า ต้องเป็น อาสนะที่ ธรรมดาไม่สวยไม่งามไม่วิจิตรพิสดาร อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร